ฟากฟ้าหนึ่ง หมอผู้มีคุณ สั่งสมทุนเพิ่มบุญเส้นทางความดี เป็นสตรีถือศีลเพิ่มบารมี เป็นแม่สี อีกฟากฟ้าหนึ่ง ฟากฟ้าหนึ่งยังคันหนึ่งซาบซึ้ง ใจรำพึงแสงธรรมผู้นำชีวี เอื้ออารีมีน้ำใจไมตรี แต่บัดนี้ผู้รับใช้มาจากไป
หมอ คนนี้มาได้ชื่อที่อาตมาได้ตั้งให้ว่าฟากฟ้าหนึ่ง เป็นอีกฟากฟ้าของโลกี แต่เป็นฟากของฟากฝั่งของอาริยะ
หมอเป็นผู้หญิงในใจดิฉัน คือฉันเป็นผู้หญิงอ่อนแอนะคะ แต่หมอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ทุกครั้งที่ตัวเองอ่อนแอ ก็นึกถึงหมอ
ตั้งแต่คบหากับหมอมาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นหมอโกรธใครเลยเนี่ย เห็นหมอยิ้มง่าย เจอหน้าผมที่ไรก็ยิ้มทุกที
ผมเปรียบเหมือนว่าพี่หมอนี่คือขุนพล ขุนพลระดับ ขุนพลหญิงเอกของของชาวอโศกเลยทีเดียวนะฮะเป็นเสาหลักของชาวอโศกไม่ใช่เฉพาะที่ปฐมอโศกนะครับ เป็นเสาหลักของปฐมปฐมอโศกและก็ชาวอโศกเลยทีเดียว
ปฐมอาโศกศรัทธาด้วยความอาลัย ศูนย์จอวิจัยสมุนไพรหมอเคยนำพา ฟากฟ้าหนึ่งยังคำหนึ่งตรึงตรา หมอใฝ่หาด้วยวิญญาณเรื่องการทำนา ปณิธานจะเป็นชาวนา ซึ่งวิญญา หมอฟากฟ้าหนึ่ง ปฐมอาโศกศรัทธาด้วยความอาลัย ศูนย์จวิจัยสมุนไพรหมอเคยนำพา ฟากฟ้าหนึ่งยังคำหนึ่งตรึงตรา หมอไฟหาด้วยวิญญาณเรื่องการทำนา ปณิธานจะเป็นชาวนา ซึ่งวิญญา หมอฟากฟ้าหนึ่ง
ตายแล้วหมอก็จะรีบมาเกิด แล้วก็จะได้มาสืบทอดต่อ ถึงวันแล้วนะ ที่เราจะได้ ไม่ ประมาทหรือว่าไม่ปล่อยปละละเลยความตายความเกิด ความตายมันก็อยู่ ใกล้ๆเราไม่รู้ ใครก็ไม่รู้ เพราะอย่าประมาท